หลังจากที่ไปไหนต่อไหนมาจนทั่วนะครับ ก็เดินมาหาพ่อเหมือนเดิม นะครับ เข้าสวนไปพักเงียบแต่ไปยืนหลับ แต่ไปยืนหลับครับนึกได้ นึกได้ก็มา มาหาหญ้ากิน พ่อก็นอนเฝ้าหลับไปตื่นนะครับ พอเขาเดินไม้ใกล้ลากโซ่ไม้ใกล้ก็ตกใจตื่นกัน ตกใจตื่นเข้ามาถึงก็เลยเอาโทรศัพท์ถ่าย ทำคลิปต่อเลย สามโมงกว่าแล้วนะครับจะสี่โมง จะสี่โมงเย็นแล้วนะครับดูแดดเลย โอ้โห แล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ดประกาศไฟดับด้วย ไฟฟ้าแจ้ง คนที่อยู่บ้านผมไม่รู้นะครับแต่สำหรับผมผมอยู่ป่าตลอดอะ ถ้าผมอยู่ป่าตลอดอย่างเงี้ยผมอยู่ได้ครับเนี่ย ก็พอพอมีที่พักที่อยู่ เพราะว่า เพราะเราไม่ค่อยได้อยู่พัดลมอยู่เลยครับตอนเนี้ย ตัดออกไปได้เลยครับช่วงวันเนี่ยผมกับพัดลมเนี่ยไม่ได้เจอกันเลยครับ แอร์นี่ไม่ต้องพูดถึง นะครับ ตอนนี้ก็คือ เอ่อ อยู่ป่านะครับ ถ้าอยู่บ้านนู้นยังยังถ้าอยู่โรงเขายังมีพัดลมครับ แต่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับที่จะอยู่ที่นู่นเพราะที่นู่นจะร้อนกว่า นะครับถ้ามาอยู่ป่าอยู่ป่าแบบนี้ดีกว่าครับ ป่าม่วง นะครับแล้วก็ไปกินหญ้าแล้วครับ ก็ เขาเดินกินหญ้าเขาชิวๆแล้วแหละ หลังจากที่หลับอยู่ในร่มมานาน เดินลงกลางทุ่งนะครับ ก็ ไม่มีอะไรให้ดูเลยครับเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรครับเขาเดินกินในลมในในทุ่ง นะครับ ก็ให้แม่ๆดูแค่นี้นะกันนะครับเนาะ ไม่ให้ดูก็เดี๋ยวว่าอีก ให้ดูน้อยก็อย่าบ่นแล้วกันนะครับเนาะใช้เวลาน้อยน้อยเดียว นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ